ทำไมผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ได้ฟรีอย่างที่เราคิด เรื่องนี้ไม่รู้ไม่ได้เลยครับ เพราะเรื่องเงินเรื่องใหญ่ สวัสดีครับ ผมเคนจาก Money Buffalo นะครับ ก่อนจะไปฟังกันต่อฝากกดไลค์กดแชร์ Money Buffalo กันให้นิดนึงแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับอยากจะมาชวนทุกคนคุยจริงๆ วันนี้มันก็จะไม่ใช่เรื่องลงทุนจ๋าลงทุนหนักอะไรขนาดนั้นหรอกครับ แต่ว่าพอดีผมเห็นกระแสในโลกโซเชียลรวมถึงผมอยู่ตามกลุ่มต่างๆด้วยเนี่ย ก็จะเห็นกระแสเรื่องนึงที่ผมคิดว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงเลยครับ นั่นก็คือกระแสการผ่อนชำระสินค้านั่นเองครับ ซึ่งจริงๆพอพูดถึงการผ่อนเนี่ยจริงๆอ่ะผมขออนุญาตยกเคสที่มันดีกับพวกเรากับผู้บริโภคก่อนละกันนะครับ นั่นก็คืออย่างพวกการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม เดือน หก เดือนอ่ะ เอาเข้าจริงพอเรามองด้วยภาพแบบตาเปล่าก่อนนะ ไม่ได้คิดอะไรเยอะลึกๆนะครับ เราเห็นว่าเฮ้ยมันก็ไม่แย่นี่ ปกติเราซื้อของชิ้นหนึ่งสมมติอ่ะ iPhone เครื่องนึง ห้าหมื่น บาทใช่ไหมครับ ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนก็จ่ายเดือนละ ห้าพัน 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 ไปเรื่อยๆ เฮ้ยได้สภาพคล่องอยู่กับตัว แถมเราก็ได้ของมาใช้ก่อนอีก เฮ้ยมันดีอยู่แล้วครับ ซึ่งถ้าเกิดคิดแบบผิวๆอะครับ มันดีมากๆเลยครับทุกคน เพราะแค่ทุกคนลองคิดตามผมนะครับ ถ้าเกิดใครที่มีวินัยทางการเงินสูงสักนิดนึงนะครับ แล้วก็มีการบริหารเงินแบบทุกเม็ดทุกหน่วยจริงๆเนี่ย เมื่อก่อนตอนเด็กผมเป็นเลยครับ ก็คืออย่างที่สมมติผมผ่อนของ ห้าหมื่น ใช่ไหมครับ เอา ห้าพัน จ่ายปุ๊บ ใช่ผมจะเอา สี่หมื่นห้าพัน เนี่ยครับ ไปเก็บไว้ในพวกบัญชีเงินฝาก พวกสภาพคล่องสูงๆหน่อยพวก e-saving หรือว่าพวกเงินฝากพิเศษที่ให้ดอก สองเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยครับ หรือว่าพวก Money Market Fund ดอก หนึ่งจุดห้า ถึง สองเปอร์เซ็นต์ ผลตอบแทนที่เขาให้นะครับ พอเราจะต้องจ่ายเราก็จะไปขายกองทุน ห้าพัน ออกมาเพื่อมาจ่ายนะครับ พอทำไปแบบนี้เราจะได้เงินเพิ่มอีกประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาท ก็เหมือนกับเราซื้อของ discount ได้อีกตั้ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับคนที่มีวินัยการเงินที่สูงมากๆนะครับ เอาจริงๆมีแต่ข้อดีเต็มไปหมดเลยครับ และผมก็ encourage ให้ใช้ด้วย เพราะว่านอกจากได้ซื้อของที่ไม่ต้องจ่ายเงินสดออกไป มีโอกาสเอาเงินไปลงทุนแบบง่ายๆ ได้ดอกกินฟรีอีกนะครับ นอกจากนี้ครับมันก็ยังได้พวกแต้มสะสมได้ point ต่างๆเนี่ยจากการใช้บัตรเครดิตด้วย ดังนั้นผมก็เลยว่าในแง่หนึ่งของผู้บริโภคนะครับมันมีแต่ได้ มีแต่ได้ แล้วก็มีแต่ได้เลยครับ ทีเนี้ยทุกคนเคยเกิดคำถามไหมครับ แล้วทำไมร้านค้าเอ่ยเจ้าของบัตรเอ่ยถึงอยากให้เราผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กับบัตรเขาจังเลยครับ ทั้งที่พอเรามองในภาพแรกนะครับ เราจะเห็นเลยนะครับว่า เฮ้ย เราดูจะได้ประโยชน์กับเรื่องนี้แบบเต็มๆเลยนะครับ แทบจะไม่เสียประโยชน์เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับว่าทำไมเดี๋ยวนี้เวลาไปซื้อของบางทีซื้อของชิ้นอย่าง iPhone นะครับ อยากได้โปรโมชั่นลดราคานิดนึงนะครับ บังคับผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน จ่ายสดไม่ได้ส่วนลดนะครับทุกคน ทำไมถึงเป็นแบบนั้นเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ เราต้องเข้าใจก่อนครับว่าเวลาที่เราผ่อนบัตรหรือว่าผ่อนรูดซื้อของซื้อสินค้าใดๆต่างๆเนี่ยจะมีผู้ได้ผลประโยชน์ได้เสียเรื่องนี้นะครับอยู่ทั้งหมดสามปาร์ตี้ด้วยกันครับปาร์ตี้แรกก็คือลูกค้าเนี่ยครับตัวเราเนี่ยแหละครับปาร์ตี้สองก็คือร้านค้าที่ขายของให้กับเรานะครับส่วนปาร์ตี้ที่สามก็คือธนาคารหรือเจ้าของบัตรนั่นเองครับถ้ามองแบบในเลเวลหนึ่งที่มองแบบง่ายๆก่อนนะครับคือลูกค้าซื้อของได้ทันทีจ่ายเงินออกน้อยลูกค้า happy นะครับ ร้านค้าขายของได้มีกำไรเกิด margin เขาก็ happy ครับ แล้วไอ้เจ้าของบัตรเนี่ยครับเขาได้อะไรครับทำไมอยู่ดีเขาต้องมาออกบัตรพลาสติกสี่เหลี่ยมๆหรือบางอันเป็น metal card นะครับและให้เราใช้เงินเขาฟรีอีกแล้วผ่อนจ่ายได้อีกสิบเดือนอีกสบายๆแบบนี้ทำไมก็ถึงยอมนะครับคือโลกนี้ไม่มีใครทำอะไรให้กับเราฟรีๆแน่นอนนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการเงินเจ้าของบัตรหรือธนาคารเจ้าของบัตรต่างๆเนี่ยเขาก็ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้เช่นกันครับเพราะว่าโดยปกติอย่างแรกเลยนะครับที่เจ้าของบัตรจะได้นะครับนั่นก็คือสมมติว่าเขารูดหมื่นหนึ่งปืดไปนะครับโดยปกติแล้วค่าธรรมเนียมในการเรียกเก็บจากทางร้านค้านะครับไม่นับผู้บริโภคลักเก็บจากร้านค้าเลยนะครับจะถูกชาร์จอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ครับทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับอำนาจการต่อรอง volume ของร้านค้าต่างๆแล้วว่า volume ใหญ่ขนาดไหนก็ไอ้ margin ตัวนี้หรือว่าค่าธรรมเนียมที่เรียกเก็บตรงเนี้ยก็สามารถต่อรองได้นะครับแต่ว่าโดยปกติจะสตาร์ทที่ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนดังนั้นหมายความว่าพอมีคนรูดบัตร หนึ่งหมื่น สุดปุ๊บร้านค้านะครับ จะต้องเสีย สองร้อย บาทให้กับทางบัตรเครดิตนะครับดังนั้นเราจะเห็นได้เลยว่าบางร้านค้านะครับถามเขาว่ารับบัตรเครดิตไหมร้านก็จะบอกเลยว่าขั้นต่ำห้าร้อยค่ะขั้นต่ำแปดร้อยค่ะขั้นต่ำพันหนึ่งค่ะเพราะเป็นเหตุผลนี้นะเพราะว่าถ้า volume มันต่ำมาก margin เขาได้น้อยแทบจะไม่เหลือกำไรให้กับร้านค้าเลยนั้นเขาขอ volume ที่เยอะขึ้นหน่อยเพื่อจะได้ support กับส่วนนี้ได้นะครับที่นี่ครับทุกคนก็อาจจะนึกว่าแล้วทำไมร้านค้าต้องยอมเสีย สองเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับเพราะเป็นแบบนี้ครับทุกคนเอาง่ายๆคือมันเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับลูกค้าครับร้านที่มีให้บัตรเครดิตลองคิดถึงตัวเราเองก็ได้ครับว่าร้านที่รับบัตรกับไม่รับบัตรเนี่ยความรู้สึกเราอยากจะใช้งานกับที่ไหนมากกว่าผมเองเนี่ยอยากใช้กับร้านที่มันรูดบัตรได้ครับเพราะมันมีทั้ง cashback มีทั้งเงินสะสมถูกไหมครับทีนี้ครับมองในอีกแง่หนึ่งครับคือปกติเนี่ยลูกค้าเดินเข้ามาในร้านสมมตินะครับว่าเขาอยากจะใช้จ่ายแค่ ห้าพัน น่ะแต่ถ้าสมมติว่ามีโปรอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างเงี้ยอำนาจในการซื้อของลูกค้าเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเพิ่มเติมขึ้นครับอย่างเช่นสมมติว่าเดิมทีลูกค้าตั้งใจจะมาซื้อของ ห้าพัน บาทถูกไหมครับ margin อยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ร้านค้าก็จะได้แค่ หนึ่งพัน บาทถูกไหมครับแต่ถ้าสมมติว่าเรามีโปรโมชั่นบัตรเครดิตอย่างงู้นอย่างนี้กระตุ้นให้เขาสามารถซื้อได้อำนาจการซื้อสมมติเพิ่มจาก ห้าพัน เป็น สามหมื่น นะครับซึ่งอันเนี้ยมีบท research รองรับเลยครับว่าการใช้บัตรเครดิตเนี่ยทำให้เรามือเติบมากขึ้นครับแล้วการผ่อนของทำให้เราซื้อสินค้าที่ใหญ่มากกว่าตัวเราเองเนี่ยในปริมาณที่มากขึ้นครับในแง่นี้ครับร้านค้าได้เงินมากขึ้นดังนั้นการจ่ายค่าธรรมเนียม สองเปอร์เซ็นต์ ในการใช้บัตรของลูกค้าเลยไม่ใช่ประเด็นอะไรตรงนั้นเลยครับมันเป็นเรื่องที่ win-win ทั้งสองฝ่าย รายได้อีกหนึ่งช่องทางและเป็นรายได้ที่ใหญ่ที่ค่อนข้างใหญ่มากสำหรับเจ้าของบัตรเลยครับนั่นก็คือดอกเบี้ยจากการที่ลูกค้าผิดนัดชำระนั่นเองครับพอถึงนี้ทุกคนอาจจะงงอ้าวก็ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบเดือนก็จ่ายให้มันตรงจ่ายให้มันเป๊ะเราก็ไม่ต้องจ่ายค่าเบี้ยปรับหรือดอกเบี้ยหรือเปล่าคำตอบคือใช่เลยครับทุกคนแต่ต้องบอกกับทุกคนก่อนครับว่าคนมากกว่าครึ่งหนึ่งไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดเลยครับคือคนส่วนใหญ่พอรูดไปปุ๊บบางครั้งก็ลืมพอลืมปุ๊บมีค่าทวงถามด้วยทวงถามแปดสิบแปดบาทหนึ่งร้อยบาทนะครับแล้วแต่ค่ายแล้วแต่บัตรแล้วก็รวมถึงพอเราลืมจ่ายหรือว่าบางทีสภาพคล่องขาดแล้วก็ไม่สามารถจ่ายได้จริงๆนะครับมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าดอกเบี้ยขึ้นด้วยครับและการคิดดอกเบี้ยของบัตรเครดิตนะครับบอกเลยครับว่าไม่เป็นมิตรกับผู้ใช้บัตรแบบเราเท่าไหร่เลยครับเหตุผลเป็นแบบนี้ครับทุกคนสมมุติว่าทุกคนกู้หนี้ ห้าหมื่น บาทตัวเลขที่เราใช้กันมาตลอด ห้าหมื่น นะครับจ่ายไปแล้วห้างวดนะครับผ่อนไปห้างวดปุ๊บยอดหนี้คงค้างเหลือ สองหมื่นห้าพัน ถูกไหมครับเวลาที่เราสมมติว่างวดที่หกเราเกิดสภาพคล่องขาดหรือว่าลืมจ่ายขึ้นมานะครับทุกคนเชื่อไหมครับว่าดอกเบี้ยที่เขาเรียกเก็บเนี่ยเขาไม่ได้เก็บจากเงินคงเหลือ สองหมื่นห้าพัน นะครับแต่เขาเก็บจากก้อนใหญ่คือ ห้าหมื่น บาทนั่นเองครับดังนั้นในเคสนี้เนี่ยคือบัตรเองครับก็จะได้ดอกเบี้ย จากเรื่องนี้ไปเต็มๆด้วยเช่นกันครับแล้วอีกหนึ่งผลพวงที่มันได้เกิดเข้ามาต่อมาจากเรื่องนี้นะครับก็คือ เวลาที่เราใช้รูดผ่อนหรือรูดบัตรอะไรอย่างเงี้ยเขาการันตีได้เลยครับว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยเราจะไม่ปิดบัตรเขาครับแล้วเราก็จะมีเหมือนกับมี engage มีความ loyalty มากขึ้นใช้แล้วก็ใช้ต่อซะหน่อยใช้ไปเรื่อยๆนะครับเห็นเนี่ยแหละครับนอกจากที่เขาจะอำนวยความสะดวกให้เราผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนได้ของหนึ่งอย่างนะครับเราอาจจะไปผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนกับของอีกหลายๆอย่างหรือว่าอาจจะไปใช้ซื้อของรูดซื้ออะไรตามร้านที่มีโปรโมชั่นให้เนี่ยก็จะมีโอกาสใช้งานมากขึ้นเขาก็จะมีรายได้มากขึ้นในอนาคตนั่นเองครับ แต่ว่านอกจากผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับตอนนี้มันก็มีอีกเทรนด์หนึ่งที่ผมว่าน่าเป็นห่วงเหมือนกันแล้วก็ถ้าเกิดใครฟังคลิปนี้อยู่ผมอยากให้อยู่ค่อนข้างห่างๆนิดนึงแล้วกันนะครับเพราะว่ามันเป็นจุดเริ่มต้นของวินัยทางการเงินที่ไม่ค่อยดีเลยครับนั่นก็คือการซื้อก่อนผ่อนที่หลังหรือว่าถ้าเกิดที่คุณเห็นก็คือในพวกแอปช้อปปิ้งต่างๆมันจะมีแบบ Pay Later ถูกไหมครับไอ้เหล่านั้นเนี่ยคือน่ากลัวมากนะครับทุกคนเพราะว่าไอ้ Pay Later เนี่ยตอนนี้คือเขาให้วงเงินต่อคนเนี่ยประมาณสัก สองหมื่น บาทมันก็จะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ไม่สามารถสมัครบัตรเครดิตได้เป็นอาชีพฟรีแลนซ์เป็นเอ่อแบบอาชีพที่มันไม่ได้เป็นมนุษย์เงินเดือนเนี่ยมันก็จะสามารถทำบัตรเครดิตได้ยากถูกไหมครับทีนี้พอทำไม่ได้ปุ๊บเขาก็จะไปใช้ Shopee Pay Later กันครับซึ่งตอนนี้หลายๆหลายๆห้างหลายๆที่นะครับก็เริ่มเข้าไปเข้าร่วมกับ Shopee Pay Later ครับก็คือสามารถเติมเงินใส่ Shopee เนี่ยแล้วก็จ่ายปื๊ดเสร็จปุ๊บผ่อนสามเดือนหกเดือนได้แต่มีดอกเบี้ยนะครับซึ่งดอกเบี้ยปีนึงเนี่ยก็ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นสมมติว่าอ่ะอย่างห้างแมคโครตอนนี้ดังมากนะครับทุกคนในในกลุ่มรีวิวแมคโครที่แบบคนจะเอาของมาโพสต์กันว่าตอนนี้แมคโครสาขานี้มีของน่าสนใจอย่างนี้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับมันก็จะมีอีกโพสต์อีกประเภทหนึ่งครับที่แบบว่า โพสต์ไก่ตัวหนึ่งบอกโหไก่ตัวนี้ถูกมากราคาสิบสองบาทเท่านั้นเองก็คือผ่อนสิบสองเดือนไก่ตัวเดียวนะครับผ่อนสิบสองเดือนเดือนละสิบสองบาทจากราคาต้นทุนก็คือหนึ่งร้อยสามสิบเก้าผ่อนสิบสองเดือนเสร็จก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทอะไรเงี้ยมันก็จะมีการใช้จ่ายแบบนี้ล่วงหน้าไปมากขึ้นนะครับซึ่งสำหรับผมเองอ่ะผมคิดว่ามันเป็นอะไรที่อันตรายมากๆเลยครับเพราะว่าเวลาที่เราเริ่มใช้จ่ายแล้วก็ผ่อนเรื่องนี้ไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะเริ่มผ่อนสินค้าอื่นๆแม้ของเล็กน้อยเราก็จะผ่อนเนี่ยมันทำให้วินัยการเงินเราแย่ครับหรือว่าจริงๆตอนนี้มันก็มีอีกเทรนด์นึงที่ไอ้เรื่อง Pay Later เนี่ยแหละครับที่ผมเห็นมาแล้วแบบใครเป็นเหยื่ออยู่เนี่ยผมว่าต้องระวังเลยนะครับอย่างเช่นสมมติว่าวันนี้ผมมีบิลค่าไฟอยู่ สองพัน ถูกไหมครับผมเข้าไปในกลุ่มแล้วแล้วผมก็ไปแบบโพสต์มาบอกว่าหาคนจ่ายค่าไฟให้หน่อยมูลค่า สองพัน เดี๋ยวโอนเงินให้ หนึ่งพันแปดร้อย ทันทีนะครับคนที่มี Shopee Pay Later หรือมีวงเงินเหลือแล้วร้อนเงินเนี่ยเขาก็จะเข้ามาครับแล้วก็จ่ายค่าไฟ สองพัน ให้กับผมแล้วก็เลือกผ่อนจ่ายสามเดือนนะครับผมเองก็ได้ประหยัดค่าไฟในแง่ของผมเนี่ยผมก็ได้ประหยัดค่าไฟไปสองร้อยถูกไหมครับคนที่เข้ามาแล้วเขาร้อนเงินเขาก็ได้เงิน หนึ่งพันแปดร้อย ไปใช้แล้วจากนั้นเนี่ยไอ้เงิน หนึ่งพันแปดร้อย ที่เขาได้เนี่ยเขาก็ต้องไปผ่อนกับทาง Shopee นะครับประมาณเจ็ดร้อยแปดบาทเจ็ดร้อยสิบบาทต่อทุกๆเดือนสามเดือนไปนะครับมันก็ดูเหมือนจะ win-win เพราะคนร้อนเงินก็ได้เงินผมเองก็ได้ประหยัดค่าไฟถูกไหมครับผมบอกก่อนเลยนะครับทุกคนมันหนักมากนะเพราะว่าเราได้เงินแค่ หนึ่งพันแปดร้อย แต่เราจ่ายสามเดือนสุทธิจริงๆอ่ะ สองพันหนึ่งร้อย นะครับทุกคนถ้าคิดเป็นอัตราดอกเบี้ยจริงๆเนี่ยผมว่ามันประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อสามเดือนได้เลยนะครับทุกคนถ้าเกิดเป็นกลไกแบบนี้นะถ้าเกิดคิดเป็นต่อปีนะครับประมาณดอกเบี้ยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคนผมว่าประมาณหนี้นอกระบบแล้วนะครับทุกคนดังนั้น เวลาจะใช้สินเชื่อใดๆหรือว่าจะทำอะไรก็ตามเนี่ยต้องรู้จักระมัดระวังมากๆนะครับแล้วสินเชื่อเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่ใช่เงินฟรีนะครับทุกคนมันต้องมีภาระการจ่ายคืนรวมถึงดอกเบี้ยที่ตามมาด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าถ้าเกิดเราพูดเรื่องของดอกเบี้ยในเม็ดเงินที่มันน้อยๆอย่างเช่นอ่ะไปซื้อไก่ตัวนึงหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทผ่อนสิบสองเดือนตกเดือนละสิบสองบาทหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คิดดอกเบี้ยห้าบาทเองต่อเงินทั้งหมดนะครับเอาจริงคือมันไม่ได้เยอะหรอกครับทุกคนแล้วซึ่งร้านค้าเองก็รู้ครับว่ามันไม่ได้เยอะแต่ว่าเขาอาศัยวอลุ่มที่มันใหญ่อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าผลเสียที่ตามมาจากการใช้สินเชื่อแบบทุกอย่างด่าไปเรื่อยเนี่ยมันจะทำให้วินัยการเงินเสียนั่นเองครับทุกคน ซึ่งต้องบอกกับทุกคนแบบนี้ครับการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ไม่ดีการผ่อนสินค้าไม่ใช่เป็นเรื่องที่แย่นะครับแต่ว่ามันจะทำให้ทัศนคติเรื่องของการเงินเรื่องมุมมองต่อการเงินของเราเนี่ยครับแย่แล้วมันจะส่งผลกระทบต่อเรื่องเงินอื่นๆไปหมดเลยนะครับอย่างเช่นเรื่องแรกครับคือการที่เราใช้สินเชื่อดะไปเรื่อยใช้ทุกอย่างนะครับมันจะทำให้ความสามารถในการอดทนรอต่อสิ่งเร้าเหล่านี้นะครับแย่ลงเรื่อยๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออมเงินก็ตามนะครับเราจะออมเงินได้ยากขึ้นการลงทุนเนี่ยการลงทุนให้มันรอและให้เกิดผลการเติบโตที่มันดี สองถึงสาม ปีเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับเราจะเริ่มรอไม่ได้เราจะเป็นคนที่ใจร้อนมากขึ้นอยากได้ต้องได้เดี๋ยวนี้นะครับรวมถึงถ้าเกิดเราเริ่มใจร้อนกับทั้งการออมและการลงทุนเมื่อไหร่นะครับสิ่งการเป็นหนี้เนี่ยครับมันก็จะเริ่มเป็นง่ายมากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับถ้าเกิดตอนเด็กใครเคยโดดเรียนถูกไหมครับโดดเรียนครั้งแรกนี่เครียดโอ้โหกลัวจับดงจับได้โดนครูจับได้กลัวคุณพ่อคุณแม่รู้นะครับพอเริ่มครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ห้านะครับมันจะเริ่มโดดง่ายมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเหมือนกันเวลาที่เราไปเดินตามห้างสรรพสินค้านะครับแล้วมีพนักงานหรือว่าเซลล์เนี่ยเอามาสินค้ามาให้ทดลองเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยพอลองใช้มันก็ feel good ดีใช้ได้ครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามพอให้ลองใช้เรื่อยๆนะครับเราจะรู้สึกว่าเอ้ยสินค้ามันก็ดีเราก็จะกลายเป็นลูกค้าเขาในอนาคตนะครับการเป็นหนี้ก็เหมือนกันครับการเป็นหนี้ครั้งแรกเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะรู้สึกคิดมากคิดหนักคิดเยอะนะครับแต่ว่าพอเริ่มเป็นครั้งแรกปุ๊บเนี่ยผมบอกเลยครับว่าครั้งต่อๆไปเนี่ยเราจะเป็นง่ายมากขึ้นเรื่อยๆรูดง่ายมากขึ้นเรื่อยๆก็บอกไม่เห็นเป็นไรมากขึ้นเรื่อยๆนะครับดังนั้นเรื่องนี้ต้องระวังมากๆเลยครับเพราะว่ามันทำให้การอดทนรอของเรานะครับน้อยลงพอการอดทนรอมันน้อยนะครับทุกอย่างมันจะถูกเร่งไปหมดแต่ถ้ารายได้เราไม่ได้เร่งตามรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นครับเราจะกลายเป็นหนี้ระยะยาวแล้วก็ล้มละลายในที่สุดได้เลยนะครับอันที่สองครับมุมมองเรื่องของการเงินเนี่ยนอกจากเรารอไม่ได้นะครับมุมมองที่เวลาเรามองหาเงินหรือว่าเราอยากจะได้สินค้าใดๆก็ตามเนี่ยเราจะไม่ได้มองที่มูลค่าทั้งอันของมันครับแต่เราจะมองภาพที่สั้นลงครับเป็นเดือนนี้ต้องจ่ายเท่าไหร่เราก็หาเท่านั้นแล้วเราก็จะไม่ได้มองภาพกว้างว่าจริงๆแล้วของชิ้นนี้มูลค่าเท่าไหร่เลยนะครับกลายเป็นว่าอย่างเช่นถ้าเราอยากจะหาเงินเพิ่มหารายได้เพิ่มเนี่ยเราจะไม่ได้มองว่าของชิ้นนี้ราคา ห้าหมื่น แต่เราจะมองว่าชิ้นนี้ ห้าพัน ต่อเดือนเท่านั้นเองเราหาแค่ ห้าพัน มุมมองของเงินในการหาเงินในการเก็บเงินในการออมเงินในการขยันทำงานมากขึ้นนะครับมุมมองมันจะเปลี่ยนไปหมดเลยครับมันจะกลายเป็น amount ที่เล็กลงนะครับดังนั้นเรื่องนี้ก็อันตรายเหมือนกันครับทุกคนเวลาที่เรามองภาพทุกอย่างเป็นภาพเล็กมองทุกอย่างกลับมาสั้นนะครับมันจะขาดแพลนระยะยาวและทำให้เราหลงทุกอย่างนะครับไปในระยะสั้นทั้งหมดเลยซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายมากครับเวลาแผนการเงินถ้าใครมองสั้นเมื่อไหร่นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วก็จะค่อนข้างแย่เลยครับทุกคน อันที่สามครับมันก็จะทำให้ชีวิตเราเนี่ยรับความเสี่ยงได้น้อยลงโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยครับ เพราะว่าเมื่อเราเริ่มผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือนชิ้นแรกเริ่มใช้สินประเด็นสินเชื่อเข้ามานะครับมันอาจจะผ่อนไม่เยอะหรอกครับทุกคนพันสองพันสามพันนะครับแต่ว่าพันสองพันสามพันห้าชิ้นหกชิ้นเจ็ดชิ้นแปดชิ้นเก้าชิ้นเนี่ยมันก็เป็น amount เงินที่ใหญ่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วพอเราทำแบบนี้เรา plan ไปแล้วข้างหน้าว่าจะมีเงินเข้ามา แล้วถ้าสมมุติว่าเกิดอะไรสะดุดขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นรายได้ตกนะครับตกงานเเกิดเจ็บป่วยเกิดอุบัติเหตุต่างๆขึ้นมานะครับแล้วเราไม่ได้วางแผนรองรับไว้เนี่ยบอกได้เลยครับว่าพอเราไม่มีสภาพคล่องเหลือมาจัดการเรื่องเหล่านี้นะครับไอ้สิ่งที่เราคิดไว้ว่าผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับจำตอนต้นได้ไหมครับว่าทำไมคนกว่าครึ่งนึงเนี่ยผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วยังต้องเสียดอกเบี้ยอยู่ถึงไม่สามารถจ่ายตามงวดได้นะครับเหตุผลเพราะแบบนี้แหละเพราะมันเกิดเหตุไม่คาดฝันมัน out of plan ของเราไปพอเรามองทุกอย่างสั้นมากเราไม่ได้มองภาพระยะไกลว่ามันมีความเสี่ยงเหล่านี้ด้วยนะครับโอกาสที่เราจะจ่ายไม่ไหวและถูกคิดดอกเบี้ยเนี่ยก็จะมีในอนาคตนั่นเองครับเรื่องนี้ต้องระวังมากๆเลยนะครับดังนั้นสุดท้ายนะครับผมอยากจะฝากกฎเหล็กในการใช้บัตรเครดิตก็ตามผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนก็ดีหรือว่าใช้สินเชื่อใดๆก็ตามนะครับต้องคิดหลายๆครั้งคิดหลายๆรอบเลยนะครับว่าในสินเชื่อที่ผมใช้พวกนี้ที่ผมพูดถึงนะครับมันอาจจะเน้นพวกอุปโภคบริโภคไม่นับตัวใหญ่ๆอย่างรถยนต์หรือว่าพวกบ้านนะครับที่อาจจะต้องมีเทคนิคใส่เข้าไปเพิ่มแต่ว่าอันเนี้ยเน้นพวกสินค้าอุปโภคบริโภคอิเล็กทรอนิกส์สั้นๆที่ซื้อใช้ง่ายๆแล้วกันนะครับอย่างแรกเลยครับคืออยากจะบอกกับทุกคนว่าถ้าเกิดใครจะผ่อนนะครับไม่ว่าจะเป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนแบบมีดอกเบี้ย ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ หรือใดก็ตามนะครับถ้าวันนี้เราไม่มีเงินสดเพียงพอที่จะซื้อมันนะครับแปลว่าเรากำลังยืมเงินในอนาคตมาใช้ดังนั้นบอกกับทุกคนเลยครับว่าห้ามซื้อครับทุกคนเพราะว่ามันจะเกิดความเสี่ยงที่ผมพูดถึงเลยครับว่าไอ้ที่เรามองว่ามันน่าจะจ่ายได้เรื่อยๆแล้วมันจ่ายไม่ได้ทำให้ต้องจ่ายดอกเบี้ยนะครับมันจะไม่เกิดสิ่งนั้นครับแล้วไอ้ภาพที่เราคุยกันในตอนต้นว่าเนี่ยก็มีเงิน ห้าหมื่น เก็บไว้จะซื้อสดก็ได้แต่ว่าเราจะแค่เอาแบ่ง สี่หมื่นห้าพัน ไว้ในบัญชี ห้าพัน จ่าย สี่หมื่นห้าพัน เอาไปลงทุนได้ดอกเบี้ยต่ำๆ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กำไรมากขึ้นถูกไหมครับภาพเหล่านี้มันจะเกิดก็ต่อเมื่อเรามีเงินสดสำหรับซื้อแต่เราเลือกนะครับว่าเราเลือกที่จะผ่อนเลือกที่จะซื้อสดเท่านั้นนะครับถึงจะใช้งานผมว่าเป็นสิ่งที่ดีมากกว่าเพราะว่าถ้าเราไม่มีเงินสดสามารถซื้อได้มันคือการหวังอนาคตและอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนครับเรื่องนี้นักการเงินทุกคนรู้ทุกคนรู้หมดครับว่ามันมีความไม่แน่นอนดังนั้นมันเป็นความเสี่ยงที่ใหญ่มากๆครับทุกคนอย่าหวังชีวิตด้วยกับอนาคตครับอันที่สองครับอยากให้ถามตัวเองจริงครับว่าไอ้ของที่กำลังจะซื้อเนี่ยโดยเฉพาะสินค้าอุปโภคบริโภคที่มันไม่ได้เสริมสร้างรายได้หรือว่าช่วยทำให้เรามีรายได้มากขึ้นได้เนี่ยครับมันจำเป็นจริงๆกับชีวิตเราหรือเปล่าครับเรื่องนี้ก็สำคัญนะครับทุกคนเพราะผมเชื่อว่าเรานะครับมีความต้องการที่ไม่สิ้นสุดอยู่แล้วครับแต่สิ่งที่มันเป็นเพดานกั้นไว้ให้เราไปต่อได้ไม่มากก็คือรายได้ถูกไหมครับดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยครับคือเราต้องดูครับว่าสิ่งนี้จำเป็นจริงๆหรือเปล่าเราต้องการมันจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเราเสียโดยเฉพาะการไปผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนกับของที่เราไม่จำเป็นต้องใช้นะซื้อมาแล้ววางเฉยๆอย่างเงี้ยครับมันจะกลายเป็นว่าเราทิ้งเงินเปล่าไปด้วยซ้ำนะเพราะว่าสินค้าผมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บนโลกครับซื้อมาแล้วมูลค่ามีแต่จะลดลงนะครับซื้อมาไม่แกะไม่ใช้นะครับ มันก็จะมีการเสื่อมอายุตามภาพตามรุ่นมาเพราะรุ่นใหม่ออกมารุ่นเก่าราคาก็จะตกไปด้วยนะครับยิ่งเสื้อผ้าก็จะยิ่งชัดพอแฟชั่นมันเอามันก็ขายต่อได้ราคามือสองที่ค่อนข้างแย่ด้วยนะครับดังนั้นอยากให้ถามตัวเองครับว่ามันจำเป็นจริง ๆ หรือเปล่า ข้อ สาม คือไหวหรือเปล่าครับไอเนี่ยผมว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่สุดนะครับว่าถึงแม้เราจะมีความต้องการมากมายนะครับแต่เงินเราเหลือเฟือซื้อมาก็ไม่เป็นไรก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าถ้าเงินเรามีจำกัดนะครับความต้องการเรามีไม่จำกัดอยู่แล้วดังนั้นอย่าลืมมาถามกระเป๋าตังค์ตัวเองทุกครั้งด้วยนะครับว่ามันไหวหรือเปล่าครับผมว่าเรื่องนี้สำคัญที่สุดความต้องการผมอย่างที่ผมบอกเลยครับว่าผมเชื่อว่าทุกคนมีความต้องการที่ไม่สิ้นสุดอยู่แล้ว แต่ว่าเงินในกระเป๋าเราเนี่ยครับจะเป็นตัวกำหนดว่าเราควรหรือไม่ควรใช้กับสินค้าอะไรดังนั้น พอเรามีเงินอย่างจำกัดนะครับการบริหารให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด มันเลยเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับดังนั้นการวางแผนการเงินเลยมีส่วนร่วมเลยมีความจำเป็นในยุคสมัยนี้มากๆในยุคที่ทุกคนถูกกระตุ้นให้ใช้อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วครับเอาจริงๆนะครับผมว่าสื่อหลักตอนนี้ที่ทุกคนใช้ที่ฟังคลิปผมอยู่เนี่ยผมว่าสื่อหลักที่ทุกคนเล่นไม่ใช่ทีวีเลยครับแต่มันคือโซเชียลมีเดียพอเป็นโซเชียลมีเดียถ้าทุกคนลองจับพฤติกรรมเล่นแบบตั้งใจนะครับเล่นแบบมองหาโอกาสเล่นแบบมองหาของทุกคนจะเห็นเลยนะครับว่าถ้าอย่าง Facebook เนี่ยผมว่าไม่เกินสี่โพสต์ครับก็เราก็จะเห็นโฆษณากระตุ้นให้เราซื้อบ้านซื้อรถซื้อแชมพูซื้อนู่นซื้อนั่นซื้อนี่ถูกไหมครับ เราแทบจะไม่เห็นโฆษณาเลยนะครับที่บอกให้เรารู้จักประหยัดประหยัดอดออมเก็บเงินน้อยมากครับทุกคนส่วนใหญ่แล้วทุกคนก็อยากได้เงินในกระเป๋าเรายิ่งเราใช้จ่ายมากเท่าไหร่ก็หมายความว่านั่นคือรายได้ของเขาเขาลงทุนยิง ad มาเขาไม่ได้ยิง ad ฟรีหรอกครับเขาตั้งใจยิง ad เพื่อหากำไรจากคนที่เห็น ad เขานั่นเองดังนั้นภาพรวมนะครับมันก็จะมีคนแต่อยากได้เงินในกระเป๋าเราอยากกระตุ้นใช้เงินจากกระเป๋าเราไปดังนั้น คนที่สามารถปกป้องเงินในกระเป๋าเราได้จริงๆนะครับก็มีแต่ตัวเราเนี่ยแหละครับที่จะต้องรู้ทันตัวเอง รู้ทันสังคมรู้ทันโลกนะครับว่าอะไรจำเป็นไม่จำเป็นอะไรไหวไม่ไหวเนี่ยผมว่าคือสิ่งที่สำคัญเลยครับ ทั้งหมดเนี่ยแหละครับก็เป็นเรื่องที่ผมอยากเล่าเกี่ยวกับเรื่องของการใช้สินเชื่อ แม้ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน สิบสอง เดือน สาม เดือน หก เดือน จะดูเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่มันก็มีเรื่องที่ควรระวังและมีความเสี่ยงขนาดใหญ่มากๆและคนจำนวนมากมากกว่าครึ่งหนึ่งนะครับก็หลงเข้าไปในลูปของการผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือน และสุดท้ายก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยในปริมาณที่มหาศาลอยู่ดี ผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่เสียดายมากๆเลยครับส่วนเพื่อนมีความคิดเห็นกับเรื่องนี้อย่างไรอยากให้คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับสุดท้ายนะครับถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ Money Buffalo กันให้นิดหนึ่งละกันนะครับผมจะได้หาเรื่องราวสนุกๆแบบนี้มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกแน่นอนครับ